เตรียมทีมเด็กสูงสู่ชิงแชมป์โลก นายกสมาคมลูกยาง หวังนักตบในโครงการพัฒนาศักยภาพ ต่อยอดผลงานไปสู่การเล่นทีมชาติไทยในรุ่นยุวชน เยาวชน สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ นายสมพรใช้บางยาง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับ หวังว่าจะนำนักกีฬาจากโครงการพัฒนาศักยภาพ นักกีฬาระดับยุวชนและเยาวชน สู่โอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังฝึกซ้อมกันอยู่ ต่อยอดไปสู่การแข่งขันในรายการยุวชนเยาวชน ชิงแชมป์เอเชีย สมาคมเรียกตัวนักกีฬารูปร่างสูง และมีทักษะดีทั้งทีมชายและทีมหญิง เข้าเก็บตัวฝึกซ้อมในโครงการพัฒนาศักยภาพ นักกีฬาระดับยุวชนและเยาวชน สู่โอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ มาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาเยาวชนไทย โครงการพัฒนาศักยภาพนักกีฬาระดับยุวชนและเยาวชน สู่โอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่จะพัฒนาเด็กที่มีความสูง เราทำไปพร้อมๆกันทั้งทีมชายและทีมหญิง ทีมชายตอนนี้อยู่ในการดูแลของโค้ชยุ่น นาวาอากาศโทมนชัยสุภจิรกุล ซ้อมที่กองทัพอากาศดอนเมือง ซึ่งทุกคนก็มีความตั้งใจในการซ้อม ส่วนทีมหญิงเราให้โค้ชยะนาวาอากาศโทณัฐพลศรีสมุทรนาครับไปดำเนินการ ในตอนนี้เรียกนักกีฬาที่มีความสูงจากในรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีจำนวน ยี่สิบ คน มาซ้อมกันที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ซึ่งทั้งสองรุ่นเราก็เตรียมความพร้อมสำหรับรอบคัดเลือกของรายการยุวชนเยาวชนที่จะแข่งขันในปีหน้า ทั้งในรุ่น ยู สิบแปด หญิง ยู สิบเก้า ชาย ยู ยี่สิบ หญิง ยู ยี่สิบเอ็ด ชาย ซึ่งเราหวังว่าทีมหญิงทั้งสองรุ่นเราจะได้เข้าไปในชิงแชมป์โลก ส่วนทีมชายเราคงหวังว่าจะทำผลงานให้ดีที่สุด ซึ่งถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีในการเก็บตัวฝึกซ้อม เนื่องด้วยโปรแกรมการแข่งขันของแต่ละรายการมีไม่มากนัก เราเลยถือโอกาสที่จะเรียกนักกีฬาเข้ามาเก็บตัวกัน อีกทั้งในปีหน้า สองพันยี่สิบเอ็ด การแข่งขันในระดับนานาชาติของรุ่นยุวชนและเยาวชน มันยังไม่มีความแน่นอน และประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพของรอบคัดเลือกรุ่นยุวชน ยู สิบแปด ซึ่งเราได้เลื่อนการแข่งขันไปไว้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และยังไม่รู้ว่าจะแข่งขันได้หรือไม่ แต่อย่างไรก็ดี เราต้องทำการเตรียมทีมฝึกซ้อมไว้ก่อน ไม่ว่าจะสามารถแข่งขันได้หรือไม่ก็ตามนะครับ อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในรอบคัดเลือกยุวชนเยาวชนของทวีปเอเชียนะครับ ที่กำหนดการแข่งขันไว้แล้วมีดังนี้นะครับ หนึ่ง วอลเลย์บอลยุวชนชาย ยู สิบเก้า ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ สิบสาม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมืองชีราช ประเทศอิหร่านวันที่ เก้าถึงสิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง วอลเลย์บอลยุวชนหญิง ยู สิบแปด ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ สิบสาม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จังหวัดนครปฐม ประเทศไทย ในวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาม วอลเลย์บอลเยาวชนหญิง ยู ยี่สิบ ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ ยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมืองฉงชิ่ง ประเทศจีน วันที่ สามสิบ มกราคม ถึง หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สี่ วอลเลย์บอลเยาวชนชาย ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ ยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กรุงเตหะราน ประเทศอิหร่าน วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อันนี้ก็อย่าลืมเชียร์ น้องๆกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะมาพัฒนาทีมสู่วอลเลย์บอลทีมชาติไทยต่อไปนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่างยอดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลทีมชาติไทยที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ